เขาก็เลยไปจับมาก็อย่างที่เห็นนะก็เรียบร้อยดี อันนี้ก็คือเหตุการณ์รวมๆแล้วกันที่ผมประสบมาในกิจกรรมนี้นะครับ
ได้ค่ะ ที่ อาจารย์ถือไม้ด้วยก่อนที่อาจารย์ความปิติของอาจารย์อ่ะอาจารย์ลืมตอนที่ไม่มีอาหารกินระหว่างเดิน ไม่มีอาหารกินระหว่างเดิน
ใช่ใช่ใช่
อาจารย์ไม่ได้เล่าเพราะว่าความปิติมันยิ่งใหญ่กว่า
ใช่ใช่
เย็นไปร่วมเดินนิดเดียว 4-5 กิโลเมื่อกี้ในวิดีโอเนี่ยจะเห็นตอนที่อาจารย์เดินเข้าในสนามจะเห็นว่าขาอาจารย์เนี่ยพับไม่ได้แล้วให้สังเกตดูไปดูนะคะ
ครับ
เอียงขึ้นนะ
อืม
ค่ะขาพับไม่ได้แล้วรู้เลยว่ามันจะคว่ำหน้าขณะที่ไปเดินนิดเดียวนะขณะที่ไปเดินนิดเดียวนะคุณไปเดินกับอาจารย์บนถนนเนี่ยมันมีกลิ่นคาวนะ
เอียง
มันมีกลิ่นสกปรกกลิ่นคาวแล้วเวลาลมพัดเวลารถมาเนี่ยลมมันจะแรงมันปะทะหน้า
มันลมร้อนขึ้นมาลมร้อนจะประทับหน้า
มันมีกลิ่นคาวในระยะถังขยะ มีหมาคอยทักทายเป็นระยะระยะ แล้วพอเข้าไปร่วมเดิน ความที่อาจารย์นพปรารถนาดีอาจารย์แม่มาด้วยเราข้ามสะพานลอยดีกว่าปกติเราเดินอย่างนี้คือเดินเส้นทางซ้ายแล้วรถตามหลังเราใช่ไหมคะ แล้วเรียนก็ไม่รู้เลยเวลาที่วิกฤตก็คือมันหัวค่ำมันเป็นเวลาพลบค่ำที่มันอันตรายพอดีตอนที่ไปเดินเวลานั้นช่วงนั้นจะอันตรายที่สุดนะเพราะว่ามันระหว่างมืดกับสว่างพอมาตัดปั๊บเนี่ยรถเนี่ยมันจะเป็นภาพซ้อนของคนขับรถมาบึ้มบึ้มตอนแรกยันเดินข้างบนนะยันเดินข้างล่างพอบึ้มมาเสียวอาจารย์
ใช่มันมืด มันมืดขับรถมันไม่เห็น
แล้วตอนแรกอาจารย์ไปทางนี้ริมถนนเวลารถมานี่ตัวเราปลิวเลยนะคะคุณแดงก็
แรงฮะลมแรง
พูดถึงเหมือนกันวีราว่าบึ๊บบึ๊บสิบล้อมานี่บึ๊บ
ลมแรงไง
เหมือนกระชากเราไปเลยนะน้องนี่พอออกเดินตอนแรกเดินบนขอบเส้นขาว ย้ายไปเรื่อยจนเข้าไปข้างในขอบในแล้วเชื่อว่าไม่ใช่255นะอาจารย์ต้องเกิน300เพราะว่าอาจารย์เข้าไปนอนพักวัดไปวัดแรกพระไม่ให้จำวัดต้นนะไม่ให้ค้างที่วัด เพราะพระไม่รู้ว่ายังไงมาไงก็ต้องไปนอนอยู่วัดนึงและอาจารย์ก็ใช้ด้วยวิธีการเดิน
เดี๋ยวไฟดูดลูก
คือประมาณว่าระยะทางที่ไปมันมีคดเคี้ยวมันต้องแวะพักอะไรเนี่ยไม่ใช่ว่า
วัดก็
ถ้าสมมติว่า255นั่นคือหลักกิโลของทางหลวงใช่ไหมคะแต่ความจริงอาจารย์ต้องเดินเกินกว่า300กว่ามากๆเลย
ครับ
เพราะวัดไม่ได้อยู่ริมถนนไงเข้าซอยมั่งอะไรมั่งไง
เพราะว่าวัดไม่อยู่และที่อาจารย์บอกเวลาเลาะทีราเวลาเลาะแต่ละทางที่อาจารย์ไปก็จะใช้เดินเท้า เวลาไปมันไม่ได้ไปถนนตรงที่ไปเนี่ยอย่างอาจารย์แม่ไปเนี่ยอาจารย์แม่ขับรถไปเนี้ยแล้วตามหาอาจารย์ระหว่างทางตามหาว่าอยู่ไหนอาจารย์เดินลัดไอ้ที่อาจารย์ไปลัดนั่นน่ะคือมันโค้งระยะทางไปมากกว่าวันนั้นเราขับรถตามหาอาจารย์กันประมาณ5 จุดนะคะ ตามหาอาจารย์พออาจารย์